เหตุก็คือลมหายใจเหตุก็คือทรงฌานอุณาโลมเฮาเองอยู่ในความรู้สึกแห่งตนเอง เมื่อมันมีกำลังมากแล้วมันก็รู้ทันของมันเอาเองดอก เออเฮาก็สิเป็นผู้รู้ในในตัวเฮาเองนั่นแหละ นี่เป็นเรื่อง ละเอียดเข้ามาอีกเรื่องภายในแล้ว <coughs> พวกนิมิตได้หลายนั่นล่ะ ก็ละ ก็ละยากอยู่เด้ เพราะส่วนมากอยากเข้าไปเชื่อ จะเข้าไปเชื่อแล้วก็เมื่อมีความเชื่อแล้วก็มีความเห็น ปรุงแต่งว่าเป็นจริงเป็นจังแนวนั้นแนวนี้ คือ ให้เข้าใจ ถ้าคนมี ถ้าคนเห็น ความทุกข์อันชีวิตเจ้าของผ่านมาแล้วนี่แม่นสิมีนิมิตว่าอดีตชาติเคยเป็นนั่นเคยเป็นนี่ต่อไปสิเฮ็ดจังซั่นจังซี่สิเป็นแบบนั้น ละถิ่มทันทีเลย ให้เฮ็ดเรียกว่าให้ทำวันนี้ให้ดีที่สุด